Broadcaster นะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ขอเชิญท่านเก่าก่อนเลยครับ
ท่านเก่าใครวะมึงเหรอ
อะไรครับ
กูเหรอนายแนะนำตัวไงวะมันต้องแนะนำตัวด้วยเหรอวะปกติกูไม่เคยทำนะ
อ๋อกระดอแมวนะครับกระดอแมวครับข้างของเราครับ
ครับหลังจากที่อัดคลิปไปเมื่อครั้งที่แล้วรอบนี้ไม่พอใจนะขออีกรอบหนึ่งครับ
ตอนนี้ก็เกมเริ่มแล้วนะครับ ครับ
ซึ่งคราวนี้คนอัดนี่ไม่ใช่ผมนะฮะจะเป็นท่าน Holy Order แทนนะฮะ
ครับ โอริออเดอร์นี่ชื่อในสกายนะครับส่วนในดอทอีกชื่อนึงครับก็รู้ในนามนี้ไปก่อนแล้วกัน นะครับ
เดี๋ยวดอจริงอีเหี้ยอ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยไม่ขยับไม่ขยับเออโอเคโอเค
อ้าวเกิดท่านะครับผีผีบ้า
เกิดข้างแล้วนะฮะผีบ้าโดนผีบ้าโดน
บ้าโดนไล่กระซวกอยู่นะครับผีบ้าต่อยล้านครับเปิดบัตรเรียบร้อยครับ
ตายไปแล้ว ตั้งไรแมนอยู่ไหนเนี่ย
อ่าครั้งแรกที่อัดนะครับมีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยล่วงหน้านะครับ อ่าเราจะมาไล่เรียงสถานการณ์ในแต่ละเลนก่อนนะครับยืนในระบบสองหนึ่งสองทั้งสองฝั่งนะครับ เลนบนทีมบนมีกอนด้าอับดอนแล้วก็อีกทีมก็จะมีโคโค่กับคิมเบอร์ซอนะครับส่วนเลนกลาง การ solo mid ระหว่างทีนี่กับบัตมัมนะครับ ส่วนเลนล่างก็เป็นกระจงกับผีบ้าแล้วก็ ชาออตอ่าแล้วก็ ซี เค กับเอนเดอร์ไททันนะครับ
การยืนเลนนี่ทำไมตั้งสองสองสองหนึ่งสองเลยวะ
อ่าก็สองหนึ่งสองนะครับไล่ตามนั้นเลยครับเป็นระบบนะครับ
อ๋อคือถ้าเกิดเป็นสองสองข้างล่างก็จะเป็นสี่ใช่ป่ะ
โอ้ยไม่ใช่คูณครับ
<laughs>
เต็มห้านะครับแม่
โอเคโอเค
โอเคครับเรามาดู stat last hit deny นิดนึงนะครับค่อนข้างใกล้เคียงกัน
อุ้ยซีเคซีเค ไปซีเคเรื่อยเลยแค่นั้น มาจิเตอร์เล่นกระตงเหรอไอ้ยไม่ใช่กระตงดิเขาเรียกอะไรกระจง
ชานก็ได้นะครับถ้ามีปัญหาเรื่องการเรียกชื่อ
กูเล่นกวางแล้วกัน
โอเคครับ อ่าส่วน คนในสายของเรานะครับก็เรามาไล่เรียงกันนิดนึงนะครับเผื่องงนะครับอาจจะช้า อ่าสีฟ้านะครับจังไรแมนนะครับมาเล่นมาในรูปแบบของโคโค่นะครับส่วนลำดับต่อไปก็กระจงนะครับของคุณมาจิสเตอร์นะครับ
แบมบี้นะฮะ
แบมบี้ จำชื่อในดอทหนึ่งภาษาจำได้นะครับ
ฮะ อะไรอะ
อ่านั่นเป็น nickname ของกระจงในดอทหนึ่งนะครับแบมบี้เนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
กูเห็นตรงนี้เหมือนแบมบี้มากกว่า มากกว่าในดอทหนึ่งกูเลยเรียกแบมบี้อะ อือหือกระโดดอือหือ อือหือมุมนี้มุมนี้ใช้ได้ อืมมุมนี้ใช้ได้อืมนี่แล้วมุมนี้
ไฟ ฟ้าครับไม่มีหวานใดๆทั้งสิ้นนะครับ
มุมนี้แบมบี้ไปชามคีฟเรียบร้อยแล้วฮะ
มันสงบจนผมไม่รู้จะเอากล้องไปเลนไหนเลยครับตอนนี้
นั่นสิมึงบวกกันสักทีสิวะ เออนี่มีกล้องเลนไหนก็เนี่ย
จริงๆเอากล้องไปเลนที่มี carry อยู่นะครับแต่เผอิญว่า carry มันก็กระจายอยู่มันซะทุกที่นะครับผมก็ไม่รู้จะเอากล้องไปไว้ตรงไหนนะครับ
แหมไหนๆก็กระจายทุกที่แล้วก็ไม่มีอะไรทำใช่ป่ะก็ส่องฮีโร่เล่นแล้วกัน นี่ต้องมุมนี้
เนี่ยอ้าวเหมือนด้านล่างจะมีอะไรนะครับ
ด้านบนด้วย
ดิสเตอร์คีมา standby นะครับ ขอดูด้านล่างนะครับคีป่าเดินมาแล้วครับเอาโครเดินมาแล้วครับ
แล้วไงต่อแล้วไงต่ออ้าว
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปาแหใส่ไปแล้ว
จับแล้วครับปลาแหใจแล้วไงต่อเออ
เอาไงครับโดนพันอันหน้าครับตายห่าครับ
ตาย เต็มบี้
เฟลนะครับโดนฆ่าเองนะครับโดนดูครับ
ตายตัว
ดีทีดีที
ตายตัว ตายอีกตัว
ดีทีปล่อยอีลูอันหน้าตายห่าครับ
โอ้ให้ตายเถอะ ทีนี้มันอะไรอะเนี่ย
เออมีใครพิมพ์อะไรมาครับช่วยดูให้หน่อยครับ
ไม่มีนี่
Radiant's middle tower is under attack.
ผมได้ยินจื้อสองที จังไรแมนโดนกอนด้าไล่เฉาะนะครับ เออเดี๋ยวสงสัยผมต้องดูคนที่ทักในมือถือนะครับย่อจอไปเดี๋ยวคนดูจะงงนะครับ
คนดูที่ว่าก็มีแต่เราไม่ใช่เหรอวะ
อย่าเลยนะครับ เดี๋ยวดูว่าใครทักผมมานะครับ อ๋อมันต้นทักต้นกระทักหลังไมค์มานะครับทักว่าอะไรนะครับ อ่าฟรีอัดได้สามสิบวินะครับแบบนี้ก็จบเพไปนานแล้วสิครับ
มีอันด้วยสามสิบวิ
ไม่บอกคุณให้เร็วกว่านี้ว่าไม่ทันแล้วล่ะ ชิง
ไม่ต้องห่วงเว้ยกูอ่านตั้งแต่กูอ่านไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะแต่กูไม่รู้ว่ามึงดูอะไรบ้างนะ
อ๋อ งั้นคุณดูอะไรอยู่ครับผมได้ไปดูสิ่งเดียวกันนะครับ
ฮะดูเลนบอลอยู่จ้ะอืมเอาแล้วมึง
เบอร์ซอลเบอร์ซอลยืดถึงเบอร์ซอลสั้นไปครับ
เอาแล้วมึงดิมาสอดอืม ชึบอ้าว ไม่ถึงปันดิปันดิปันเออ
ไม่ ยืด นี่เป็นการเลื่อยครับ
โดนเฉาะโดนเฉาะหลังเนี่ยโดนเฉาะหลัง ชิง
ตายนะครับปั๊มยา
ชิงชิงไม่ตาย
ไม่ฮุกเดียวครับไปเออแค่นั้นก็จบแล้วครับ
อืม โอเคทิมเบอร์สอนะฮะแอมดูฮะเก็บไปสองตัวรอดครับ
เราดูที่สตัดกันนิดนึงดีกว่านะครับจะดอแมวครับ
มึงเอา เอาของกูไปลงดิ
อ่า
เอาของกูไปลงสิ อันนี้อัดได้เรื่อย
ทันแล้ว ยังไงก็ต้องอ่านอันเดียวอยู่แล้ว ดูดูกราฟเงินหน่อยนะครับกราฟเงินนี้ถ้าเป็นหุ้นก็ไม่น่าซื้อเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ส่วนกราฟ อี เอ็กซ์ พี เอ่อต้องบอกว่าวันนี้ตลาดผันผวนนะครับสำหรับกราฟ อี เอ็กซ์ พี นะครับ
ๆบ้ากราฟเนี้ยกำลังน่าซื้อไอ้สัส
อ๋อจะช้อนใช่ไหมครับ
จะช้อนจ้ะ
อ่าจังไรแมน
จากไรแมนไม่ไม่จากไรแมนอ่ะแบมบี้กูตายอีกแล้ว
แมน รอด สงสัยผมว่าโดนคอมโบเดจาวูครับให้ผมเดานะครับ
ชื่อชาวออสไนท์มันอ่านว่าอะไรวะ
เคออนไนท์ไง
ไม่
อ๋อชื่อในดอทหนึ่งนะ
ชื่อมันอะ ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยชื่อมันอะไรชื่อคนเล่นอะวิจำอะไรไม่โดน
อ๋อชื่ออะไรล่ะครับผมขอดู
นั่นสิอ่านไม่ออกอะ
แต่คนจีนนะผมจะรู้ไหมครับว่าไม่ใช่ญี่ปุ่นนี่หว่า
มันมีญี่ปุ่นตัวหนึ่งอะ
มีตนโนะตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
<laughs> ทั้งนั้นก็ไม่รู้แล้วดูเดนบนกันดีกว่านะฮะ
แล้วที่เหลือมันก็เป็นคันจีนะครับผมเอาทีนี่ท่านทำอะไรลงไปครับ
อู้
ตายแล้วครับพี่แกไม่ยอมเก็บอีลูนะครับ
อ้าว เมื่อกี้ทำอะไร
อ่ายิงอันติเข้ามาครับ เมื่อกี้เอนเดอร์ไททันปล่อยอันติเข้าเลนมานะครับ ดี พี อุตส่าห์ไม่หลบนะครับแต่เอนเดอร์ไททันก็ไม่ยอมเก็บอีลูตัวเองเข้ามาเหมือนกันนะครับแล้วมันจะตีใครตายนะครับแบบนั้น เดี๋ยวผมวิเคราะห์เกมผมก็ไม่รู้จะวิเคราะห์อะไรครับเกมมันค่อนข้างชืดนะครับ
ใช่แกค่อนข้างชื่อนะฮะเมื่อกี้เมื่อเมื่อเมื่อกี้มุมมุมมุมกล้องมุมกล้องกูก็ไปไอเอลเดอร์ไม่ทัน
รอตรงกลางเกม
เดินเล็กก็ไม่ได้ก็ได้วะ กล้องบินไปตรงไหนกูก็พูดตรงนั้นแล้วกัน
กล้องมึงอยู่ไหนเนี่ยจีน
ไปเรื่อยๆจะได้อยู่ที่นี่จ้ะ ทีนี่โดนแล้วทีนี่โดนไม่โดนแค่โดนแกะ
โดนนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยทีนี่มา
ครับเลนกลางเหมือนจะมีอะไรนะครับกอนด้าย่องมาครับทีนี่สารลม
ไม่ทีนี่ศาสตร์มันมันเห็นวะ
ผมว่ากาสารแมงมุมมากกว่าครับหรือว่าเห็น อาจจะเห็นก็ได้นะครับเพราะ
เฮ้ยโอ้ยข้างบนข้างบน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับพูดไปงั้นแหละ
เอาดอมโบโลไทม์ซะงั้นนะครับ เขาจะยืมเวลาทำไมครับตอน
อะไรนะมาบูโรไทม์
ไม่ใช่บุหรี่ครับ
อ๋อ
อย่ายิงมุกเยอะครับเดี๋ยวผู้ชม
อ่ะ กำ
Puny Radiant
เหมือนตะไคร้จะหลุด
ป้อมกลาง
hides behind their fortifications.
อยู่นะครับตอนนี้
Radiant's middle tower is under attack.
อืมกอนด้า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 ไม่ทำอะไรนะฮะ
War has come to Radiant's bottom tower.
แล้วเมื่อกี้กอนด้าเข้ามา แล้วไทเทนี่มันจับมันสาดโยน ตายปะวะ
มานาหมดครับ
อืม
แกมาหลังเลยครับไม่มี อะไรมาสาด
Radiant's middle tower is under attack.
แล้วถ้าเมื่อกี้มันสาดโยนไปเลยแล้วมันจะตายปะวะ
ตายห่าสิครับทำได้
แรงงั้นเลยเหรอ
แรงครับแรงจะตายครับสาดท้อนเนี่ยแต่ที่คุณเห็นมาในวันสองวันนี้คนเล่นมันไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควรนะครับก็เลยมีปัญหานิดนึง
อยากเล่นเป็นอ่ะ
ไม่มีอะไรครับแล้วก็สาดแล้วก็ท้อนะครับเดินมาแล้วครับสาดแล้วก็ท้อ
สาดแล้วฮะท้อนะแต่ไม่ได้ท้อตัวมันเองนะฮะ กระจงมาแล้วกระจง จง
กระจงไม่มีอันตินะครับ
กระจง
ไม่มีเอ็มพนัทนะครับตายนะครับ
กระจง โอ้แบมบี้กู
เศร้า นะครับ ตอนนี้ผมว่า ดูหนึ่งนะครับ อ๋อตอนนี้กราฟ ราคาทองก็ตกไปไหนไม่รู้นะครับตกไปที่ประมาณ สามพัน แล้วครับ
ราคาทอง
อีกไม่กี่เปอร์เซ็นต์
ช่วงนี้ไม่น่าเล่นนะ
อ่าจังไรแมนโดนตันแล้วครับ เอาแล้วทีนี้ซาทอร์ครับเฮดเข้ามาแล้วเอนเดอร์ในท่านหมดสิตองนี้ ซี เค พยายามจะหนีนะ
อู้ตีเคเอาอีกตัวทีเคทีเคตา
นะครับครับอื้อสามวิครับ
อือ
ทีนี้
เฮงนะมึงเนี่ย
Radiant's middle tower is under attack.
ทีนี้จะตามเข้าไปก็กระไรอยู่นะ
สองเดินได้ก็กระทุ้งป้อมกลางทันทีนะครับที่เห็นว่าคนลงไปล่ากันหมดครับ
Radiant's middle tower is under attack.
กระแสเกมน่าจะเปิดมากขึ้นนะครับหลังจากป้อมกลางอันนี้พังนะครับ
ทำไมอ่ะ
คนที่ดังแมงมุมจะเริ่มเดินนะครับมีงั้นพี่แกก็ยืนไฟเฉยๆอยู่ตรงนี้นะครับ
กระจง เอฟมัสโท ยูคุณไป ป้อมแหกนะฮะ
As Radiant's middle tower falls, Axe's middle finger rises.
อืออือกระจงแบมบี้แบมบี้จะโดนไหมแบมบี้
ได้หรือวะนึกว่าเขียนบนแมปได้เซ็งเลย เอสไม่ได้เห็นนะครับโอ้โหตีไปอีกหนึ่งครับ
เขียนได้นี่ เขียนได้นี่
ถ้ามีรายการน้ำมั่วโดนอีกหนึ่งนี่แม่งหมด
นี่เขียนได้ เห็นกูป่ะเห็นกูเขียนป่ะวะ
อ่า ไหนอะ
ไม่เห็นสินะเขียนทั่วแมปแล้วเนี่ย
ไม่เห็นครับไม่เห็น
อืมทิมเบอร์ซอทิมเบอร์ซอ มาดูเลนกลางกันดีกว่านะครับ บัตรทำจะรอดหรือไม่
บัตรมัมยิงไข่วืดนะครับ
อู้ มาแล้วอู้โดน
หน้ามาพร้อมกองทีรูนะครับ
แบมบี้ แบมบี้
Radiant's bottom tower is under attack.
เดินหนีแบบ เฉยๆนะครับไม่แคร์
เฮ้ย
Dire's middle tower is under attack.
ไททันอืม กูรู้เลยทั้งนั้นตอนนี้กูดูมั่วหมดแล้ว
Radiant's bottom tower is under attack.
เหมือนง่ายด้วยแต่มันยากนะเว้ยบอกจริงๆแล้ว
อะไร อะไรอ่ะ
ไอ้มานั่งพากอย่างเงี้ย แล้วมันไม่ได้ดูตามสถานการณ์ด้วยเขียนบนแมปก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้
อืมเราไม่ใช่ broadcaster เว้ยเราเป็น spectator
เราเป็น spectator ไม่ใช่
อู้โดนพ่นใส่แล้ว ฮัลโหล
อ่าฮะครับอ้าวผมขอวิเคราะห์นิดนึงนะ
นึกว่าหลุด
สบายดีครับสบายดีผมขอวิเคราะห์เกมนิดนึงครับดู
ทิปซอทิปซอเอาแล้วมึงซื้อ
ผมขอบอกว่ามีอัพแปลกๆอยู่หลายคนนะครับกระจงก็อัพ skill ค่อนข้างแปลกนะครับ
กระจงไม่เคยเล่นครับไม่รู้ว่าแปลก
เอ่อเพราะในเลนพี่แกตัวตีเยอะนะครับแต่ไม่ยอมอัพ untouchable เลยนะครับแปลกครับอันนี้ถือว่าแปลก อีกอันที่ว่าแปลกก็จริงๆถ้าบอกมันเป็นสายพับก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นทัวร์ Elder Titan เขาไม่อัพแบบนี้กันนะครับ งั้นก็ถ้าพี่แก อัพถูกยิ่งกว่านี้มันจะวินาศยิ่งกว่านี้อีกนะครับแต่ก็ช่างมันนะครับ แค่นี้ก็แย่พอแล้ว
อือหือโดนกระจงล่อ
ส่วนแมงมุมนี่ก็ไม่อัพ ulti นะครับก็ ก็รู้นะครับว่าไม่อัพ ulti หมายความว่าไงนะครับผมไม่ต้องพูดมากนะครับ
สายดันเหรอ
Cornwood before
เปล่าครับกาครับ
Dire's top
ภาษาคิดในแง่ดี
under attack.
มีสายดงสายดันอะไรนะครับสายดันเจอคนมามันฆ่าคนไม่ได้ก็ต้องหนีมันก็เปล่าประโยชน์ครับ
สายยันจ้ะ อือหือกูว่าไอ้ตัวนี้กูทำไมกูรู้สึกว่าเดฟโปรเฟกตัวนี้มันดีกว่าไอ้ต้นวะ
มาก
Dire's middle tower is under attack.
อุ้ยลืมไปคลิปนี้ต้องส่งต้องส่ง YouTube ไม่ได้ไม่ได้ห้ามนินทา นี่โอ้โหโดนทอสตูตายโอ้โห
ไปโดนอันติ ตอนนี้
เป็นกูกูจะไม่ยืนตีนะ กอนด้า
ก่อนด้านหน้ารอจินจระมาก่อนนะครับอย่างเงี้ย
อือหือ นี่อันนี้เถื่อนวะ
เมื่อกี้
หรือกอนด้าโง่วะ
ผมขอพูดเรื่อง Ender Titan ให้ฟังนิด นึงแล้วกันนะครับ
Dire's middle tower is under attack.
คือ จริงๆเวลาเขาเล่นกันเขาจะตันแค่ อัพ skill หนึ่งแค่หนึ่งนะครับแล้วก็อัพสองให้เต็มแล้วก็อัพสามให้เต็มนะครับ
คือหนึ่งนี่คืออะไรอะ หลับเหรอ
คลิปหนึ่งคือกระทืบพื้นนะครับโดนแล้วก็หลับไหลสนุกครับ แต่บอมเป็น stun ไม่ได้นะครับเพราะทำงานไม่เหมือนกันนะครับ นี่
สี่วิเอ๊ะ
ขอถามนิดนึงนะครับนอกเรื่องนี้เกิดอัดไปสมมติสักสี่สิบนาทีนี่ไม่ข้างตายไปเลยเหรอ
หืม
คลิปยาวสักสี่สิบนาทีนี่ไม่แย่หรอครับ
แหมกูก็ไม่ได้จะอัพไอ้กูไม่ได้จะอัดอะไรขนาดนั้น
ตัดเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกันนะครับจะได้รู้ครับ
กูจะตัดแล้วเนี่ยสิบห้านาทีเมื่อไหร่กูตัดแล้วเนี่ย
โอเคครับงั้นก็มีการทิ้งท้ายท่านผู้ชมทั้งหลายก่อนแล้วนะครับก่อนตัด แต่ตอนนี้ยังนะครับเราดูกันต่อไป เดี๋ยวปิดรายการเราก็กลับเข้าสายปกติกันนะอ้าวอ้าว
อู้อู้จากไรแมน
ไลแมนจางไลแมนจางไลแมนใครจะได้รัดใครจะได้รัด
ปัดมาเธอร์นะฮะ
ใครรัดนะครับ
แม่แต่เอาจริงๆนะ จะ จริงๆก็อัดเป็นช่วงๆไปก็ได้นะ
อย่าเลยคือเห็นใจมึงเนี่ยอัดแต่ในช่วงมึงก็หนักมึงนะ
อืมก่อนละ
นี่คือข้อเสียของกอนด้าที่ไม่อัพดาวเหรอครับ
Radiant's middle tower is under attack.
เอาไม่ อัพเลยเหรอ
ดูสิครับ
โอ้โหให้ตายเถอะ
ไม่แต่ไปตุ๋ยใครกดวางใส่ก็จบเกมนะครับ
Is under attack. Radiant's middle tower is under attack.
เกมนี้ขาดแล้วครับผมว่าจบเร็วด้วยดูค่อนข้างจะไม่ยึกยักนะครับ
Radiant structures are fortified with twelve important.
ใกล้ได้ลาท่านผู้ชมแล้วมั้งครับห้านาที
ทำไมอันนาว
Under attack.
ทำไมอันนาวเซอร์แอคบางทีก็น่ารำคาญจังวะ
Is under attack. Radiant's middle tower.
เรือเรือ
อื้อหือน้ำมาแล้ว อืม
เฮ้ย
Bottom tower is under attack.
ยืมเวลา
แล้วได้โปรเฟกไปให้ไปให้เลือดมันทำไม
ผีมันกัดนะครับคุมไม่ได้ครับโดนตันเลยครับ
อู้
Tower
สามวินะฮะ
นัดหนึ่งดอก
เดี๋ยวโดนผีกัดงี้เกาะมันไม่หายเหรอ
ผีไม่ลดเกาะครับ
As if to spite
ผีลดเกาะด้วยเหรอไม่นะครับไม่นะ
เกาะเกาะเวนดอนนะ
Dire has denied its top tower.
อ๋อลดสิครับ โอ้อ้วกไล่นะครับ โดนด้วยนะครับ แมงมุมไม่มีอะไรทำแล้วก็มาเดินเฉยๆว่าง
อืมโกงไงเฮีย
แมงมุมต้องเจอหวานตอนต้นเกมครับ เจอปุ๊บหงิดครับ
เอาเอาโดนตี
ดีนะครับที่เจอ
โดนป้อมตีฮะ ป่ะห้าสิบนาทีแล้วออกออก
โอเคครับ เราคงต้องรอท่านผู้ชมไปแต่เพียงแค่นี้นะครับ
เฮ้ยสิบห้า
เนื่องจากคอมคนอัดพี่แกไม่ไหวแล้วนะครับ แล้ว ก็มันก็หนักเวลาอัพโหลดด้วยนะครับ
Radiant's top tower is under attack.
โอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันครับโอ้ฉากสุดท้ายเป็นฉากความตายของใครสักคนหรือเปล่านะครับ
ตายตายไหมตายตายสิวะตาย
ไม่นะครับแสดงนะ
ตาย ไม่ตายเออ อ้าว
เรื่องครับ double kill เร็วโอเคครับ ขอลาท่านผู้ชมเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ